มาแล้วมาแล้วสวีดัสสวัสดีพบกับผมอีกครั้งหมีแบลลี่กับช่อง Playhard Smartwork และแล้ว Hollywood Global Event ก็มา แต่ทีนี้เรามาดูกันว่ามันไม่ได้ยากเย็นแสนเข็ญในการใช้งานในการเล่นเลย ด้วย Global Event นี้นะครับ ก็เรียกว่าเป็นภารกิจดาวแดงเก็บสะสมดาว โดยอีเวนต์นี้นะครับจะมีภารกิจให้ทำทั้งหนึ่งอาทิตย์ โดย สี่ วันแรกจะมีเงื่อนไขต่างๆ ให้เรา เก็บสะสม ดาวหรือว่าไปต่อสู้นะครับ เมื่อเราเก็บดาวแดงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็จะมาแลกรางวัล ก็อย่ามาลืมเคลมรางวัลกันนะครับ เลยวันแล้วแลกไม่ได้จบ ส่วนใครอยากจะเปิดดาวแดงก็กดปุ่มสี่เหลี่ยมนะครับ ก็เป็นการ Active เปิดดาวแดง ก็ให้สังเกตว่าปุ่มสี่เหลี่ยมจะอยู่ด้านขวาคือ Active นอกจากนั้นนะครับก็จะมีสะสมดาวตามเลเวล ตอนนี้ผมมีอยู่ หนึ่งร้อยสามสิบหก ดาวตรงนี้ก็สามารถที่จะเอาไปแลกซื้อของได้ ทีนี้มาดูรายละเอียดของฮอลลีวูดกันนะครับ ที่เป็น Global Event ซึ่งตัวนี้เนี่ยศัตรูของเรานะครับจะมีโล่พิเศษ วิธีกำจัดโล่ของเขาก็คือปาระเบิดใส่ หรือว่าจะใช้ อี เอ็ม พี ก็ได้ในการจัดการโล่ของเขา เมื่อปลดล็อกโล่ของเขาออกได้ เราก็สามารถที่จะทำ damage เข้ากับศัตรูได้ แต่ขณะที่เรายังไม่ได้ปลดล็อกโล่เขานะครับ ยิงไม่เข้า ส่วนอาวุธที่ใช้ระเบิด ผมก็จะใช้ระเบิด อี เอ็ม พี ของสาย Specialization ที่เป็น Technical ที่เป็นสาย skill นะครับที่เราเรียกกัน ปาระเบิดเพื่อปลดเกราะของเขาออกเป็นระเบิด อี เอ็ม พี เราก็ใช้ระเบิด อี เอ็ม พี ตัวนี้ได้ หรือจะใช้ระเบิดธรรมดาก็ได้ แต่หวังผลผมใช้ อี เอ็ม พี หรือเราจะใช้ Pulse Jam ตัวนี้ก็ได้ครับ แจมก่อน แจมเพื่อทำการปลดล็อกตัวเหลืองเขาออก เสร็จแล้วเราก็ทำ damage ได้เหมือนกัน เอาล่ะ มาดูตัวอย่างกันครับ ในการฟาร์มที่เราจะต่อสู้กันกับ convoy นะครับ ต้องใจเย็นนิดนึง เรียกว่าเราต้องมีกลยุทธ์สักหน่อย คอยสังเกตสังกา อย่างเช่น ชุดนี้นะครับ ผมก็จะดูว่าจุดเกิดมันอยู่ตรงไหน รอ เท่าที่เล่นมานะครับ จุดเกิดตรงนี้จะอยู่หลังรถดับเพลิง จุดเกิดเราต้องคุมกำเนิดให้ได้ เมื่อเขาเริ่มยืนเป็นกอบเป็นก้อน ปาระเบิด อี เอ็ม พี เข้าไป เขาก็จะชะงัก ตามด้วยชุดไฟของผมชุดเดิม เกาะไม่มี อ่า เรียบร้อย ยิงง่าย จุดเกิดอยู่ตรงนั้น ปา Stinger High เข้าไปเบรกเกมเสิร์ฟสักหน่อย เกาะยังอยู่ ยังเรายังไม่ได้ปลดเกาะเขา รอด้วยไฟก่อน ใจเย็นใจเย็น ร้อย ไปที่จุดเกิดปาระเบิด อี เอ็ม พี เขาชะงัก นะ พอเขาไม่มีเกาะ damage ที่เราทำก็จะง่ายขึ้น ปิดจ็อบ เลเวลที่เราได้ตอนนี้ก็คือผมเปิดสี่ได มาดูอีกสักตัวครับ ปาระเบิด อี เอ็ม พี เข้าไปก่อน เขาก็จะชะงัก เตรียมชัก ปาระเบิดควัน ตรงนี้ลืมไปนิดนึงครับ พลาด ม็อบเกิดใกล้เรา หาที่หลบแทบไม่ทัน อีกตัว ปาระเบิดครับ ยิงไฟเข้าไปก่อน ต่อเนื่องด้วยไฟ เรียบร้อย เก็บ ผลงานเรียบร้อย เลเวลก็จะขึ้น แล้วเราก็จะได้หนึ่งดาวแดง Global Event Star บวกหนึ่ง อีกจุดหนึ่งครับที่เรียกว่าเป็นแหล่งทำมาหากินของผมเลยสำหรับการฟาร์ม convoy ก็คือจะเป็นโซนหน้า Stronghold District Union Arena เราต้องใจเย็นก่อนนะครับ มีกลยุทธ์ ไม่ใช่ผีผามเห็นแล้วยิงเลย ตรงนี้เขาจะมีจุดเกิดอยู่ด้วยกันทั้งหมด สาม จุด ถ้าเขาอยู่ใกล้รถตำรวจด้านขวา เขาก็จะเกิดตรงท่อนี้ หรืออยู่ใกล้ประตู ป้อมสีขาวๆนั่นนะครับ เขาก็จะเกิดตรงนู้น และอีกจุดหนึ่งครับ ฝาท่อ เขาจะเดินเลยไปนิดนึง ผมก็จะรอ ตรงนั้นน่าจะง่ายสุดไม่กระจาย รอรอรอ พอเขาใกล้ถึงเขตที่จุดเกิด ปาระเบิดครับ เขาก็ชะงักตกใจ เสร็จแล้วเราก็เผา ตามด้วย Stinger High ไฟก็พอทะลุทะลวงได้ ปาระเบิดเข้าไปสักหน่อยเพื่อปลดเกราะ ปาระเบิด ปลดเกราะ ไฟตาม ปิดจ็อบ เก็บสมบัติ เนี่ยแหละครับเราต้องเล่นแบบมีกลยุทธ์ อย่าผีผาม ถ้าเป็นพวกแก๊งเดินเล่นๆเหรอครับ ก็ได้อยู่นะ เดี๋ยวลองให้ดูอีกทีครับ ระเบิดยังพอมี ปาระเบิด อี เอ็ม พี ชะงักไฟเผา เคียง ก็จะเป็นการฟาร์ม เอ็กซ์ พี และดาวไปในตัว ตัวนี้ผม mark ไปอีกที่หนึ่งแต่ดันออกมาเจอตัวนี้ ก็จัดไปตรงนี้ก็จะเป็นตู้ รถตู้คันนี้ ปาระเบิด ปลดเกราะเรียบร้อยเผา ปาระเบิด ปลดเกราะ เผา ส่วนปืนก็ยิง พอให้ Instinct ทำงานนะครับก็คือ talent ของปืน Instinct ก็จะทำให้ damage แรงขึ้น มาดูอีกสักจุดครับ จริงๆ mark ตัวนี้ไว้ แต่ดันเดินออกมาทางนี้ ซึ่งตัวข้างหน้านี้นะครับก็จุดเกิดเขาจะอยู่ด้านขวา ออกมาจากอาคารพอดี ถ้าเราฟาร์มบ่อยๆเราก็จะคุ้นเคยละ สูตรเดิมครับ ปาระเบิด อี เอ็ม พี เขาชะงักตามด้วยเผา โยน Stinger High ปิดทางเกิด คุมกำเนิดให้ได้ กะจังหวะโอเคตายแน่ ปาระเบิด อี เอ็ม พี ปลดเกราะเผา ตามด้วยไฟสักหน่อยถ้ายังไม่ตายปาระเบิด เตรียมเผา เรียบร้อยครับ ส่วนใครสนใจชุดเผาก็ในช่องนี้ผมทำไว้ให้ดูแล้วนะครับลองไปดูได้ เดี๋ยวทำลิงก์ไว้ด้านล่างเลย อ่าอีกจุดหนึ่งสักตัวอย่าง ปาระเบิด เผา รอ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  อ่าตรงนี้ป้อมพอดี ปาระเบิดทิ้งไว้ก่อน อืมพอดีเลย ตรงนี้จบง่ายหน่อย เรียบร้อยสำหรับ Global Event Hollywood เอาไว้สะสมดาว และ เอ็กซ์ พี ของเราก็ จะขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ อันนี้ผมก็ตัดต่อเฉพาะช่วงที่เป็นฟาร์มคอนวอยไม่ให้ดู อย่าลืมนะครับเวลาเราเก็บสะสมดาวแล้วนอกจากที่เราจะไปเคลมรางวัลตรงนู้น เรายังเอาดาวแดงมาซื้อกล่องสุ่มได้เหมือนเดิม แต่ละกล่องก็จะมีราคาของเขาอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นกล่อง Weapon Craft นะครับ Gear Recalibration Name Item ตรงนี้แนะนำเลยนะครับใช้แปดดาว สำหรับใครที่ไม่ชอบเข้า Dark Zone ก็จะมี Name Item โผล่มาบ้าง แล้วแต่ โชคแล้วแต่ดวงต้องอธิษฐานจิตเอานะตรงนี้ แล้วก็มี Optimization Cache ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นอีกกล่องหนึ่ง ถัดไปก็จะเป็น Legacy Season Cache ตรงนี้ก็จะได้ของมาเหมือนกัน แต่ราคาก็นู่นนะครับ สิบสอง ดาวเนี่ย หรือใครที่กำลังตามหากล่องแดงก็จะเป็น Exotic Cache ตรงนี้ แต่ตรงนี้จริงๆไม่ต้องซื้อหรอกมั้งครับ ไปทำโปรเจกต์ทำอะไร กล่องแดงก็ได้อยู่แล้ว ตอนนี้ตัวผมเองมีอยู่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ก็เดี๋ยวซื้อ Name Item เก็บๆไป สายที่ไม่เข้า Dark Zone หรือว่า พี วี พี เท่าไหร่อย่างผมก็จะเก็บๆอย่างนี้แหละครับ ก็เป็นอันเรียบร้อย ลองไปดูกันนะครับ